มาดูภาพยนตร์เรื่องสวรรค์บ้านนานะครับ ฟิล์มเทเลซีนนะครับ โอ้โห ฉากนี้ คนสมัยก่อนที่ไปทำงานกรุงเทพก็จะคิดถึงบ้านมากนะครับ เป็นฉากเทอ่าเป็นฟิล์มจากเทเลซีนนะครับ คุณผู้ชมครับ ภาพยนตร์เทเลซีนนะครับ ตัวนี้ดูมีเส้นสายเหมือนภาพยนตร์จริง ๆ เลยนะครับ โอ้โห
โอ้ยเดินนางฟังเด้อน้องฟังคำลำคาเจ้าผู้นาทงบัวน้องน้ำสู่กลาง
ดูครับคุณผู้ชมครับ
ที่จากบางไก่หดซาท่าว่าไม่เจอทางใด
เป็นฉากของภาพยนตร์ไทยสมัยก่อนนะครับ เป็นฉากเทเลซีนครับ
จากของปีละมั้ง
ฉายจากเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ BenQ
จะเสียไปนอนแก้มความเปลี่ยนได้
MX ห้าศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้แจ่มสว่างจริง
อยู่
ๆ ครับ
ใจเจ้าชูไปหาอย่าเพ้อ
รักเธอชั่วรักเต็มโลกไม่ชอบโกหกพูดจริงจากใจ
ดูครับ มีมนต์เสน่ห์จริง ๆ นะครับ ภาพยนตร์แบบเทเลซีนนะครับ ที่มีเส้นวิ่งวิ่งลงมาแบบนี้นะครับ
ถึงพี่จะเป็นพ่อไม้สัญญาได้รักสาวหมอลำ
ปากลาจังหวันได้ทุกอย่างหากถึงเที่ยวคำน้องคงยอม
ภาพยนตร์นะครับ สวรรค์บ้านนานะครับ
นี้ของความเป็นไม้รับรองได้เชื่อเถิดคนงามรักพี่จะถูกที่ทุกยามพี่ก็เป็นหมอลำคือ
ฉายจากเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ BenQ MX ห้าศูนย์
เธอ
ห้า ความสว่าง สามพัน ลูเมนครับฉากนี้
ตัวพี่ก็เป็นพิธีกรจะใช้มือช่างมาเป็นแม่เรือน
สุดยอดจริง ๆ ครับ
ขอเตือนไว้ใครโกคนเก่าเดียวลูกสาวพี่นั่นสิมากันเสียงคอ
พี่บ่งอลูกใจเป็นสาวอีกพอท่านพ่อข้าวแต่งงานไปจอยเหลือเพียงข่อยคนเดียวทั้งเจ้าไผที่มาปากเบาน้ำอายบ่มีเป็นจังสิรู้ตนแน่ยามครั้งสองมาเป็นหมอลำต่างกันได้น้องรับรองรักพี่ที่แน่ถึงพี่จะแก่แต่ก็มีความมัน
ตัวใจจะยักยักยัก
ก็รับประกันในคุณภาพเหมือนเดิม
จังเติมเติมจริงนะพี่อีกไม่กี่ปีคงนำ
โอ้โห ภาพสวยนะครับ แล้วก็คลาสสิกนะครับ
ไม่เห็นสองกันตาหวานสุดใจแล้วแต่การแต่ก็
เวลาเราได้เห็นภาพยนตร์ที่มีเส้นวิ่งวิ่งลงมาแบบนี้นะครับ เป็นภาพยนตร์เทเลซีนนะครับ ตัวนี้
แม่ดัง
สวรรค์บ้านนานะครับ ภาพยนตร์เรื่องสวรรค์บ้านนา
เคยมีแหล
เทเลซีนฟิล์มนะครับ
บ่อยๆน้องยังเคยเห็นที่ภาษาวตะเวนเห็นอยู่ประจำ
อันนั้นเขาเป็นแฟนหมอลำอย่ามองผิดคำคำโปรดจงเชื่อใจ
โอ้โห เหมือนเราชมภาพยนตร์เลยครับ
จะได้วันใดเดี๋ยวก็ดึงผู้ยาน
มาเถิด
ภาพยนตร์เรื่องสวรรค์บ้านนาครับคุณผู้ชมครับเก่ามากครับภาพยนตร์เรื่องนี้
ช่วยสร้างสรรค์ ตัวพี่ก็เป็นนักร้องตัวน้องก็เป็นหมอลำมาเถิดมาช่วยกันทำมาช่วยกันร้องมาช่วยกันลำมาช่วยกันหาคงอีกไม่ช้าฐานะมันคงสงใจแล้วแนวใดทุกอย่างมาซอยกันก่อสร้างนางน้องยาดนสุขละคนสุขทุกเวลาเป็นสวรรค์ชาวนามวล
อือหือคลาสสิกจริงๆครับตัวนี้ BenQ MX ห้าศูนย์ ห้า ครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมนครับ ทดสอบกับภาพยนตร์ไทยเรื่องสวรรค์บ้านนานะครับ เป็นภาพยนตร์เก่ามากทีเดียวนะครับ เป็นฉากการลำนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้สุดยอดครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สวรรค์บ้านนาครับ โอ้โห เห็นเส้นสายแบบนี้ทำให้คิดถึงตอนเด็กเลยนะครับ การชมภาพยนตร์ที่มันได้อรรถรสคลาสสิกต้องมีเส้นวิ่งลงมาแบบนี้นะครับ เป็นเส้นๆเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ ทดสอบด้วยโปรเจคเตอร์ BenQ MX ห้าศูนย์ห้า นะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ